สวัสดีครับ สวัสดีสหายพี่หมูแฮมทุกคนครับ สวัสดี FC บ้านไก่ชนทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันกับพี่หมูแฮมครับในรายการพูดจาภาษาไก่กุ๊กกุ๊กกู้ <laughs> โอ้กุ๊กกุ๊กกู้อะไรพี่น้องครับพี่น้องครับ วันนี้พี่หมูแฮมครับหยิบยกคู่ใหญ่ขึ้นมาให้นะครับเด้อจะเป็นคู่ไหนรอติดตามได้เลยนะครับเด้อก่อนสิไปก่อนสิมาครับขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการผลิตภัณฑ์นะครับเด้อของคุณม็อบหนึ่งพี่น้องครับสองพี่น้องครับเป็นขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลาครับของพี่ดุยนะครับเด้อสามพี่น้องครับเป็นด็อกเตอร์เซฟสี่เป็นมหาชัยครับของพี่ขวัญนานาภาคนะครับเด้อก็ ขอขอบคุณหลายๆครับอยู่ด้วยกันตั้งแต่ มีรายการจนถึงทุกวันนี้นะครับเด้อมาบ่เบาหลายอย่าห้างพี่น้องครับเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยวันนี้นะครับเด้อพี่หมูแฮมครับมีคู่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ณชั่วโมงนี้พี่น้องครับคู่ไหนเป็นไปไม่ได้ครับคู่ของพี่เปิ้ลนะครับเด้อเพชรนำโชคพี่น้องครับแชมป์จากไก่ทองอินเตอร์พี่น้องครับเจ้าปองแปก ที่จะเจอกับแชมป์จากแก้วโคกวดพี่น้องครับเจ้ารถถังของกิ๊กโกหัวรอบอยไก่เก่งจากชัยนาทหรือทีมงานครับของพี่เดชครับเดชเพชรสีทองกันละเย็นตอนนี้เว้ยแต่กันของพี่เดชกับของพี่เปิ้ลมาพอกันย่ามใดพี่น้องครับมั่นย่ามใดพี่น้องครับนัดวันที่9นะครับเดินนัดสามจนไก่ครับไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานพี่น้องครับตอนนี้นอกในไม่ต่ำกว่า 20M แล้วพี่น้องครับทั้งนอกทั้งในประมาณ 20M แล้วนะครับเดินตอนนี้บทพิสูจน์สายพันธุ์เลยเพราะว่าของพี่เปิ้ลตัวนี้นะครับเด้อเป็นตัวที่นำเข้าครับจากเทพนาคานะครับเด้อตัวนี้ละพี่น้องครับตัวเก่งนี่ละพี่น้องครับโอเก่งเขาเก่งเราละพี่น้องครับและตัวของกิ๊กโกหัวรอบอยเจ้ารถถังแล้วเด้อผมที่บอกประวัติคร่าวๆน้อยๆให้พี่น้องครับเป็นลูกชายนะครับเด้อเจ้าไก่ทองของพี่บอยครับกะตันยูฟาร์มแชมป์ 53M พี่น้องครับตัวนี้ละทำเบิ่งกันเลยพี่น้องครับแชมป์จะอยู่ที่ไหนพี่น้องครับจะอยู่ที่ขอนแก่นหรืออยู่ที่ชัยนาทครับวันที่9นี้มีคำตอบนะครับเด้อโอ้ก็สุดๆพี่น้องครับที่ผมคิดนะพี่น้องครับบ่ต่ำกว่า30ไม่ต่ำกว่า 30M นะครับเด้อรักใครชอบใครกับไปเบิ้งเพราะว่ามันเป็นกำไรของคนเบิ้งพี่น้องครับเป็นกำไรของคนดูคลิปเก่าพวกคลิปเก่าพวกหยังผมก็ลงให้ในเว็บไซต์ไปแล้วนะครับเด้อจังได้ก็เข้ามาเอาไปเบิ้ง ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับเด้อฝากกดติดตามเว็บไซต์ด้วย www ครับบ้านไก่ชนนะครับเด้อ .com พี่น้องครับจังได้ก็ฝากติดตามด้วยกับประมาณนี้พี่น้องครับผู้ใดอยากให้ผมหยิบยกคู่ไหนขึ้นมาเป็นEP หน้าจังได้กับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อเอาอ้ายเอาคู่นี้นะอ้ายกันแล้วเป็นกระแสอ้ายเอาคู่นี้นะอ้ายคือว่ามีดราม่ากันนู่นนี่นั่นบอกพี่หมูแฮมได้เดี๋ยวพี่หมูแฮมจัดให้นะครับเด้อก็ประมาณนี้โอเคจังได้กะขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อจากช่วงนี้ก็คือว่าพี่น้องครับผมกับ สถานการณ์เหตุบ้านการเมืองเฮาพี่น้องครับก็ ขอให้ ที่ว่าจังไหนพี่น้องครับขอให้พี่น้องทุกคนนะครับเด้อผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆแถวเขตชายแดนครับก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับเด้อขอให้ สงครามครั้งนี้ให้มันจบลงได้เร็วที่สุดนะครับเด้อจังไหนพี่หมูแฮมกะด้วยความปรารถนาดีครับจากทีมงานบ้านไก่ชนด้วยความเป็นห่วงจากทีมงานบ้านไก่ชนทุกคนนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ พวกทหารก็ขอให้สู้ๆนะครับเด้อสู้ๆครับรักษาแผ่นดินไทยไว้นะครับเด้อโอเคสำหรับมื้อนี้พี่หมูแฮมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ